สำหรับวันนี้นะคะหน่อยก็จะทำเมนูร้อนนะคะเป็นเมนูกาแฟนั่นแหละค่ะหน่อยจะมาทำในรูปแบบเพิ่มช็อตทั้งหมดเลยนะคะ
ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ พี่เน่ พี่หน่อยและทีมงาน Oriental Coffee
ขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ
อยากได้ความรู้ดีๆ เมนูอร่อยๆ คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยค่ะ
เดี๋ยวพี่เน่กับพี่หน่อยนะคะจะหาความรู้และเมนูอร่อยๆมาฝากให้กับทุกคนค่ะทำเป็นคลิปวิดีโอให้เลย
ถ้าสนใจสินค้าอะไรที่ใช้ในคลิป
สามารถกดตะกร้าได้เลยนะคะ
กดสิ
กดเลย สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกันหน่อย Oriental Coffee นะคะก็สำหรับวันนี้นะคะหน่อยก็จะทำเมนูร้อนนะคะเป็นเมนูกาแฟนั่นแหละค่ะแต่ว่าเป็นเมนูพื้นฐานทั้งหมดเลยนะคะหลายๆคนนะคะสงสัยเนาะว่าเอ๊ะแล้วมาทำเมนูพื้นฐานแล้วมันจะแตกต่างจากเมนูปกติยังไงนะคะวันนี้ค่ะหน่อยจะมาทำในรูปแบบเพิ่มช็อตทั้งหมดเลยนะคะหลายๆคนเลยค่ะที่เข้ามาถามกันนะคะว่ากาแฟร้อนเนี่ยเวลาเราเพิ่มช็อตค่ะทำยังไงคะเดี๋ยววันนี้หน่อยจะมาทำให้ดูเลยนะคะก็จะเป็นเมนูร้อนเพิ่มช็อตค่ะไม่ว่าจะเป็นเอสเปรสโซ่อเมริกาโน่นะคะมอคค่าค่ะคาปูชิโน่นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเพิ่มเป็นแบบ มัคคิอาโต้อีกเมนูหนึ่งก็แล้วกันค่ะเป็น5เมนูนะคะเนาะก็ทำแบบเพิ่มช็อตให้เลยนะคะเดี๋ยวเราก็มาดูกันค่ะว่าแบบเพิ่มช็อตเนี่ยทำกันยังไงแต่นะคะหน่อยก็จะมาทำใส่ในรูปแบบแก้วค่ะแบบ take away แบบนี้นะคะเนาะนี่เลย หลายคนก็จะเห็นในรูปแบบที่แก้วแบบนั่งดื่มนั่งทานนะคะแต่ว่าหลายๆร้านอีกเช่นกันค่ะที่เป็นรูปแบบแก้วนะคะกระดาษแบบนี้ค่ะหรือว่าเป็นแก้วที่เราปิดฝานะคะกลับบ้านเนาะนะคะเดี๋ยววันนี้หน่อยจะทำใส่แก้วแบบนี้นะคะให้ดูนะคะว่าเวลาที่เราเสิร์ฟกลับบ้านค่ะเป็นแบบเพิ่มช็อตนะคะทำยังไงค่ะทีนี้ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาทำนะคะกาแฟค่ะก็จะใช้กาแฟนะคะเป็นกาแฟคั่วกลางค่อนเข้มนะคะจะเป็นกาแฟเบอร์ 4 ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Italian roast ค่ะที่เราใช้หน้างานอยู่แล้วนะคะเนาะเราใช้หน้าร้านอยู่แล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครไปใครมานะคะแวะมาที่ Oriental Coffee นะคะก็จะได้กินตัวนี้เลยนะคะจะเป็นกาแฟค่ะอาราบิก้า 100% คั่วกลางค่อนเข้มนั่นเองอ่ะเดี๋ยวหน่อยก็จะใช้ตัวนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครค่ะจะใช้เป็นตัวเบอร์ 3 เบอร์ 4 เบอร์ 5 เบอร์ 6 นะคะเบอร์ไหนก็แล้วแต่ค่ะสามารถทำตามได้หมดเลยนะคะเนาะก็อยู่ที่ว่าสูตรแต่ละร้านเป็นรสชาติแบบไหนนะคะเดี๋ยวเราไปทำกันเลย
เริ่มจากเมนูแรกอะไรคะ
โอเคค่ะ เริ่มจากเมนูแรกใช่ไหมคะ เดี๋ยวหน่อยก็จะทำเป็นเมนูเอสเปรสโซ่ร้อนค่ะพี่เล็ก
ค่ะ
ใช่ แต่ว่าเอสเปรสโซ่ร้อนเนี่ยปกติอะค่ะ เราจะใช้นะคะกาแฟค่ะตัวนี้นะคะ ประมาณ 7-10 กรัม ใช่ไหมเนาะเราจะจับด้ามชงค่ะ เป็นด้ามชง1ช็อตตลอดเลยใช่ไหมคะ แต่เราสามารถที่จะ ใช้ตัวด้ามชงค่ะ double shot ตัวนี้ค่ะ เป็นการเพิ่มช็อตไปในตัวได้นะคะ หลายคนบอกว่า เอ้ย เราไม่มีตัวนี้แล้วเราก็มีแค่ตัวนี้นะคะ แต่ส่วนใหญ่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง1หัวชงหรือว่า2หัวชงนะคะ เขาจะให้เป็นด้ามชงน้ำไหล2ทางแบบนี้นะคะ แล้วก็ bucket ตัวนี้ค่ะ ออกไปนะคะ เอาสลับค่ะ การใช้งานนะคะเนาะใครสั่งเมนูร้อนก็ใส่ bucket ตัวน้อยนะคะ ใครสั่งเมนูเย็นก็ใส่ bucket ตัว2ช็อตนะคะ แต่ว่าเมนูร้อนค่ะ เราสามารถใช้2ช็อตตัวนี้ได้เลยนะคะน้องหน่อยจะทำ2วิธีเลยค่ะ เอาแบบนี้2ครั้งเบิ้ล2ครั้งให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะ กับแบบนี้ค่ะ1ครั้งนะคะ เดี๋ยวขอเมนูแรกก่อนก็แล้วกันนะคะ เมนูแรกค่ะ หน่อยจะทำแบบนี้ค่ะ เป็นเอสเปรสโซ่ร้อนค่ะ2ครั้งเท่ากับ double shot นะคะ เดี๋ยวเมนูต่อไปหน่อยจะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ แทนทีเดียวเลยค่ะเป็น double shot เดี๋ยวเราทำช็อตแรกออกมาก่อนนะคะ วิธีการเพิ่มช็อตค่ะ แบบแรกนะคะ นั่นก็คือการใช้1ช็อตค่ะ1ครั้งก่อน วิธีการแรกแบบนี้นะคะ หน่อยมองว่า ใครไม่มี bucket 2ช็อตนะคะ ก็ทำได้แหละ แต่สำหรับหน่อยมองว่ามันค่อนข้างช้าเนาะพี่เล็กใช่ไหมเพราะว่าเราจะต้องทำทีละครั้ง
ใช่
ใช่ไหมคะถ้ายิ่งเรามี1หัวกรุ๊ปแบบนี้ค่ะ เราจะต้องทำทีละครั้ง เอาแก้วมาเลย แล้วก็ลองค่ะกดออกมาค่ะ1ช็อตหรือว่า 30 ml นะคะ อันนี้เราเท่ากับได้1ช็อต เดี๋ยวเราจะต้องมาทำอีก1ช็อตค่ะ ซึ่งหน่อยมองว่าเวลาที่เราทำเนี่ย1ครั้ง2ครั้งลูกค้าก็รอระยะเวลาไปเรื่อยๆเนาะ ช็อตแรกก็อาจจะมีอุณหภูมิที่ drop ลงด้วยนะคะ หลายๆอย่างนะคะ ก็เลยถ้าหากว่าแนะนำเลยค่ะ ก็แนะนำเป็นแบบ bucket 2ช็อตไปเลยนะคะ นี่ช็อตแรกเราได้มาแล้วค่ะ เป็นเอสเปรสโซ่นะคะ 30 ml ค่ะ มา แล้วเราก็มาทำเพิ่มอีก1ช็อต นี่ ปุ๊บ ก็กดเพิ่มไปค่ะ วิธีการนี้ก็เป็นการเพิ่ม double shot นะคะ ทีนี้หลายคนก็บอกว่าอ้าวแล้วปริมาณน้ำไม่เพิ่มเหรอคะเอาจริงๆมันก็เพิ่มนะคะเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเมนูร้อนเนี่ยค่ะ เราจะเพิ่มเป็น2ช็อตนะคะ เป็น 60 ml อัตโนมัตินะคะ แต่ถ้าเป็นเมนูเย็นเนี่ยค่ะ เราจะไม่เพิ่มปริมาณน้ำนะคะ แต่เราจะใช้ จำนวนช็อตเพิ่มขึ้นนะคะมันจะต่างกันนะคะหรือถ้าใครมองว่าอันเนี้ยปริมาณช็อตมันเยอะเกินไปค่ะเราจะทำครั้งละ 15 ml ก็ได้นะคะนั่นก็คือเป็น2ช็อตแต่ว่า1ออนเหมือนเดิมนะคะซึ่งหน่อยมองว่ามันค่อนข้างเข้มมากเนาะพี่เล็กมันเข้มมากๆนะคะอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก็จะเป็นแบบเอสเปรสโซ่ร้อนนะคะ double shot ค่ะ
น่ากินมาก
เห็นไหมครีมา
ครีมม่าหน้าเฮ้ยน้ำลายจะไหล
น้ำลายจะไหลเลยเหรออ่ะ
ต่อไปทำเป็น double shot เลยเนาะ2ช็อต
ใช่ 2ช็อตทีเดียวเลยนะคะแต่ว่าเราเปลี่ยนเมนูนะคะเปลี่ยนเมนูก็แล้วกันเนาะเป็นเมนูอเมริกาโน่ค่ะทีนี้อเมริกาโน่ค่ะเดี๋ยวหน่อยจะทำช็อตกาแฟแบบนี้ค่ะลงมาใส่แก้วก่อนแล้วค่อยเพิ่มน้ำนะคะเนาะก็จะใช้ทีเดียวเลยค่ะ
เลย เพื่อ
double shot ทีนี้หลายคนก็ชอบถามนะคะว่าอ้าวแล้วเวลาที่เราใช้ double shot แบบนี้รสชาติเหมือนกันไหมนะคะเอาจริงๆอ่ะตัว double shot เนี่ยค่ะเขาจะมีปริมาณกาแฟแบบ2เท่าตัวนะคะ น้ำหนักนะน้ำหนักอ่ะมันจะ2เท่าตัวกับตัวนู้นอยู่แล้วค่ะตัวนู้น 7-10 กรัมนะคะตัวนี้เขาจะมีปริมาณ 18-20 กรัมนะคะซึ่งรสชาติมันจะเข้มนะคะปริมาณที่เท่ากันเทียบเท่ากันเนาะ
คือใกล้เคียงกันแหละ
ใช่ใกล้เคียงกัน
ไม่ได้ต่างกันเยอะ
นะคะมันทุ่นระยะเวลาเราแล้วก็มันทุ่นในเรื่องของแบบ การทำด้วยนะคะหลายๆอย่าง
จะล่นเวลาให้เร็วขึ้น
ใช่ อ่ะทีนี้ค่ะพอเป็นเมนูร้อนนะคะ double shot เราทำมา2ช็อตเรากดตัว2ช็อตได้เลยนะคะ
2 ออน
กดตัว 2ออนได้เลยเนาะเพราะตัวนี้เนี่ยเราตั้งค่ามาแล้วค่ะสำหรับเมนูร้อนค่ะออกมา1แก้วก็คือ30 ml นะคะออกมาค่ะ60 ml ค่ะเราก็จะใช้เป็นตัว double shot ได้เลยนะคะซึ่งเวลาที่แบบเมนูร้อนมาเนี่ยเราขอเป็น double shot หน่อยก็จะกดตัวนี้ไปเลยค่ะง่ายนะคะเวลาใครอยากจะเพิ่มช็อตหรือว่าทำอะไรปุ๊บง่ายมากๆเลยนะคะ ที่จริงแล้วเครื่องหนึ่งหัวกรุ๊ปก็ทำได้เนาะพี่เล็ก
ได้
พี่เล็กน่าจะง่วงเดี๋ยวเราจะให้กินกาแฟ
ทีนี้ตาตั้งเลยนะโอ้โห
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตัวนี้เนี่ยก็ปริมาณเท่ากันเลยเห็นปะเห็นปะสี
ถ้าเปรียบเทียบก็คือเอสเพรสโซ่ double shot ทำครั้งเดียว
ใช่ ใช่อันนี้คือเอสเปรสโซ่ double shot แต่ว่าทำครั้งเดียวนะคะทีนี้ค่ะเราจะมาเพิ่มน้ำนะคะแก้วนี้เป็นแก้วค่ะ8ออนนะคะซึ่งหน่อยเนี่ยจะเพิ่มน้ำค่ะแล้วจะเว้นไว้หน่อยหนึ่งนะคะนั่นก็คือเว้นเราประมาณสัก1ออนครึ่งหรือ2ออนนะคะแก้วนี้ก็จะพอดีกับ6ออนพอดี นะคะมา นี่เลย วิสีครีมา
น่ากินมาก
นะ นี่ค่ะเราใส่น้ำลงไปนะคะแล้วถ้าเกิดว่าถามว่าน้ำปริมาณเท่าไหร่นะคะ2ออนบวกไปอีก3ออนค่ะก็จะเป็น5ออนนะคะ5ออนถ้าเกิดว่าใครชอบน้ำเยอะๆก็บวกไปอีก4ออนค่ะก็จะเป็น6ออนนะคะก็อยู่ที่ปริมาณน้ำที่เราชอบนะคะเป็นน้ำร้อนค่ะเพิ่มไปเลยค่ะ 3-4 ออนนะคะ นี่เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ2เมนูนะคะทีนี้ค่ะเราไปเมนูที่3กันนะคะนั่นก็คือลาเต้ค่ะ นะคะลาเต้เพิ่มช็อตค่ะเหมือนเดิมเลยค่ะหน่อยจะทำตัวนี้ตัวเดิมเลยนะคะปริมาณกาแฟที่สกัดออกมาก็คือ 60 ml นะคะ ยังมีใครทำแบบวิธีแรกอยู่ไหมเพิ่มช็อตโดยการแบบทำ2ครั้ง <laughs> อ่ะ นะคะเหมือนเดิมเลยค่ะเดี๋ยวเราก็จะใส่แก้ว take away ลงมาค่ะนะปริมาณน้ำกาแฟนะคะ2ออนค่ะทีนี้ ลาเต้นะคะเราก็จะมาใช้ค่ะนมสดนะคะนั่นก็คือจะ steam นมค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะเราจะทำ step เดิมคล้ายเดิมแบบเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะคะการ steam นมก็แบบเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าเราเพิ่มช็อตแค่นั้นเองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะการ steam นมเนาะนี่เลย อ่ะนะคะทีนี้ล่ะลาเต้นะคะถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำให้เป็นรูปแบบปกติทั่วไปนะคะนั่นก็คือการเทนะคะ มาเดี๋ยวเราก็มาเทกัน เราจะกะสัดส่วนเท่าไหร่นะคะเอาจริงๆอ่ะก็คือลาเต้อ่ะเราจะเอาคล้ายๆกับตัวอเมริกาโน่นะคะนั่นก็คือเว้นช่องไว้นิดหนึ่งนะคะเวลาที่เราปิดฝาค่ะหรือว่าเวลาที่เราแบบ ยกกระดกดื่มนะคะมันจะได้ไม่หกเนาะหรือว่ามันจะมีการปิดฝาได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะซึ่งหน่อยมองว่าเราจะต้องเว้นไว้สักนิดหนึ่งนะคะเพื่อมีช่องว่างนะคะในการยกดื่มนะคะอ่ะเนาะเราก็ลาเต้นะคะสไตล์ลาเต้เลยนั่นก็คือน้ำนมเกือบเต็มแก้วนะคะแล้วโปะฟองนมนิดหน่อยค่ะฟองนมหนาไม่เยอะนะคะประมาณสัก1ช้อนเนี่ยค่ะเวลาที่เราตักนะคะ เน้นๆไปเลยค่ะน้ำนมนะคะเอาเกือบเต็มแก้วไปเลยครีม่าลอยขึ้นข้างบนไปเลยนี่นะคะ ฟองนมนิดหน่อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะลาเต้ร้อน double shot ค่ะต่อไปค่ะจะเป็นคาปูชิโน่ร้อน double shot นะคะ เหมือนเดิมเลย คาปูร้อนนะคะ ทีนี้คาปูร้อนค่ะเดี๋ยวหน่อยจะ steam นมโดยการแบบดึงฟองลงมาหน่อยๆนะคะเพื่อให้ฟองเขาเยอะมากขึ้น ฟองของเขาจะเยอะกว่าปกตินะคะ ร้อน double shot ได้แล้วค่ะ ทีนี้คาปูค่ะหน่อยจะใส่น้ำนะคะนมค่ะลงมาแค่ประมาณสัก1ส่วนนะคะแล้วก็ที่เหลือก็ฟองนมอีก1ส่วนนะคะก็คือน้ำนมนิดเดียวค่ะ ความเข้มเขาจะเยอะมากกว่านะคะ นี่เลยหรือไม่เราก็กะไว้เลยค่ะว่าฟองนมเนี่ยจะต้องหนาประมาณ2เซนค่ะ สังเกตดูนะหน่อยจะตักฟองแบบใส่เยอะกว่าตัวลาเต้นะคะ นี่เลย ทีนี้ค่ะของคาปูชิโน่นะคะเวลาแบบใครจำไม่ได้เนาะก็คือจะต้องมีแบบผงโกโก้โรยด้านบน ปึ๊บนี่เลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคาปูชิโน่นะคะต่อไปเป็นมอคค่าค่ะ ทีนี้ค่ะมอคค่านะคะก่อนอื่นเลยค่ะเอาแก้วมาวางไว้ก่อนนะคะเพราะเราจะทำตัวกาแฟนะคะใส่ลงมาในนี้เลยค่ะทุกคนนะคะเราจะใส่ลงมาในนี้เลยนะคะ
ใช้กาแฟกี่ช็อตคะ
2ช็อตเหมือนเดิมค่ะ เราจะทำในรูปแบบ double shot นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็2ช็อตเหมือนเดิมนะคะ
double shot ทุกแก้วเลย
ทุกแก้วเลยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เลยเนี่ยทุกคนจะเจอกาแฟร้อนค่ะในรูปแบบ1ช็อตนะคะ ทีนี้เราก็จะ มาทำกาแฟร้อนในรูปแบบ double shot กันนะคะ ใครชอบแบบสไตล์เข้มๆนี่คือสูตรนี้แบบได้เลยนะคะ หน่อยจะสกัดกาแฟนะคะลงมาในแก้วค่ะหรือว่า pitcher นะคะ2ออนซ์ค่ะกาแฟ2ช็อตค่ะประมาณราวๆประมาณ 18-20 กรัมนะคะแล้วก็ สกัดน้ำกาแฟค่ะ2ออนซ์นะคะหรือว่า 60 ml นั่นเองนะคะ
อันนี้เป็นมอคค่าสูตรทางร้าน Oriental Coffee เนาะ
ใช่
แบบง่ายๆเลยสะดวก
นะคะ ทีนี้สูตร Oriental Coffee นั่นก็คือเราจะมีตัวนี้ค่ะเป็นตัวที่แบบทำให้ง่ายนะคะชีวิตง่ายขึ้นค่ะนั่นก็คือโกโก้ผสมนะคะ
ง่ายจริงๆนะ
หรือโกโก้เย็น <laughs> นะคะโกโก้ผสมของเรานะคะนั่นก็คือสูตรเดียวกับโกโก้เย็นของเรานั่นเองค่ะน้ำร้อน4ออนซ์ผงโกโก้1ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็คนให้ละลายค่ะใส่นมผสมไป2ออนซ์ค่ะก็จะได้เป็นสูตรโกโก้ผสมเรียบร้อยนะคะนี่เดี๋ยวเราจะแปะสูตรไว้ให้ด้านล่างกันแล้วกันนะคะ เราได้น้ำกาแฟมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ2ออนซ์ค่ะทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาใส่โกโก้นะคะตัวโกโก้เนี่ยหน่อยจะใช้อยู่ที่ 1ออนนะคะ ใครชอบหวานไปเพิ่มนมผสมนะคะ สูตรนี้หน่อยจะเอาแบบปกติเลยนะคะ เพราะว่าโกโก้ผสมนะเรามีความหวานแบบนิดๆอยู่แล้วค่ะนิดหน่อยนะคะ แล้วทุกคนจะสังเกตได้เลยค่ะว่าทุกเมนูเนี่ยจะไม่ใส่หวานเลยนะคะ หน่อยจะทำในรูปแบบ สากลเลยนะคะ เราจะไม่ใส่หวานเลยค่ะ ทีนี้ค่ะ ตัวนมสดนะคะ หน่อยจะใส่อยู่ที่2ออนเท่านั้นนะคะ ที่เหลือค่ะ ของร้อนค่ะ ทุกอย่างต้องร้อนนะคะ หน่อยจึงนำตัวนี้ค่ะ ไป steam นะคะ ให้โกโก้กับกาแฟแล้วก็นมสดค่ะ เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มอคค่า ง่ายมากนะคะ เดี๋ยวดูสีค่ะ นี่ทำเป็นช้าชักเลยทีเดียวเรา
สีกาแฟกาแฟกาแฟโกโก
เพราะว่า2ช็อตค่ะนะคะ
้
นี่เลยค่ะ เขาจะพอดีพอดีแก้วเลยเห็นปะหมดเกลี้ยงเลย นี่นะคะ ก็มอคค่าร้อนค่ะ double shot ใครอยากจะ top นะคะ ด้วยผงโกโก้ก็ได้นะคะ เพราะตัวนี้ค่ะ ก็สูตรมอคค่าร้อนปุ๊บ
ชอบเยอะใส่เยอะชอบน้อยใส่น้อยแล้วแต่
ใช่ ชอบน้อยใส่น้อยชอบเยอะใส่เยอะค่ะ
อ่า ใช่
เดี๋ยวขอแถมให้อีกเมนูค่ะ มัคคิอาโต้นะคะ ขอซอสค่ะ ไซรัปคาราเมลนิดนึง เดี๋ยวเตรียมนมไว้ก่อนกันแล้วกันค่ะนะคะ เป็นนมค่ะ ครึ่งหนึ่งนะคะ นั่นก็คือการ steam นมปกติค่ะ เวลาที่เราใช้ pitcher เล็กนะคะ ปริมาณนมนะคะ จะอยู่ที่ 200 ml หรือว่า 220 ml นะคะ อยู่ที่เราถนัดในการ steam เนาะ เดี๋ยวเราจะมาใช้ค่ะกาแฟ 2ช็อตนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกาแฟค่ะ หน่อยขอให้พี่เล็กค่ะ เลือกไซรัปมาก่อนค่ะ วานิลาคาราเมลแมคคาเดเมียฮาสนัทอัลมอนด์ค่ะ หรือว่ามะพร้าว เอาเป็นอะไร
เลือกยากจังเลยเอา
เลือกยากจังเลย ไม่ต้องกิน
กินมะพร้าวก็ได้
มะพร้าว
เออเอาที่เราชอบอร่อย
มะพร้าวนะคะ จะเป็นไซรัปของซินยอริต้านะคะเนาะก็ง่ายๆค่ะ เราจะปั๊มมาค่ะ พี่เล็กชอบหวานไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อยขอปั๊มครึ่งนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครค่ะ สูตรปกติทั่วไปก็คือ1ปั๊มนะคะ ถ้าเกิดว่านิดหน่อยก็คือปั๊มครึ่งก็แล้วกันนะคะ หรือว่าเราๆประมาณสัก 10 ml เพิ่มให้หน่อยนึงนะคะ เนาะ
ใครชอบหวานหวานก็ส่องปั๊มไปเลย
หวานหวานเลยนะ
พอแล้วเบาหวานขึ้นตาต้องเบาแล้ว
นะคะพอเราได้แบบนี้มาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกาแฟแล้วก็สกัดกาแฟใส่ลงมาเลย
แต่ว่าบางคนจะทำกาแฟใส่ก่อนก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ทำได้ใส่อะไรก่อนหลังก็ได้ได้หมด
ได้ อึชนี่นะคะ2ออนค่ะเพิ่มช็อตนะคะเข้มข้นแน่นอนเดี๋ยวขอล้างอันนี้หน่อยที่เหลือค่ะ steam นมนะคะเนาะก็เดี๋ยวเรามา steam นมกัน นี่เลยค่ะเราก็จะได้กาแฟน้ำมะพร้าวมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกาแฟน้ำมะพร้าวนะคะตรงนี้ค่ะปุ๊บหน่อยจะทำการโคเรโคเรโคเรนิดนึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาเทค่ะตัวนมนะคะ หน่อยจะใส่มาเทเหมือนลาเต้เลยค่ะก็คือเน้นปริมาณนมมากกว่าตัวฟองนมนะคะจะใส่ลงมาก่อนเลยปุ๊บนี่เลยที่เหลือค่ะตักฟองนะคะโบะด้านบนค่ะ เราได้มาเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็มัคคิอาโต้ค่ะคือการมาร์กหน้าหรือว่าการเล่นหน้านะคะการที่แบบว่าเราจะทำเกี่ยวกับซอสนะคะลงไปด้านหน้าค่ะของตัวเขาค่ะเป็นมัคคิอาโต้นะคะ หน่อยขอแบบลายง่ายๆเลยก็แล้วกันนะคะขอแบบไม่ต้องเล่นลายเยอะเนาะ แค่นี้ก็ว้าวแล้วค่ะนี่ทุกคนเห็นไหมเอ่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทั้งหมดนะคะ6แก้วเนาะตอนแรกเราบอกว่า5แก้วนะคะแต่เผอิญว่าน่าจะนับผิดไปนิดนึงนะคะ
พิเศษพิเศษ
พิเศษเป็น6แก้วก็แล้วกันนะคะก็เป็นเมนูร้อนนะคะที่เพิ่มช็อตนะคะสำหรับทั้ง6เมนูเลยค่ะเอสเปรสโซ่ร้อน double shot ค่ะอเมริกาโน่ร้อน double shot นะคะลาเต้ร้อน double shot ค่ะคาปูชิโน่ร้อน double shot มอคค่าร้อน double shot ค่ะพิเศษไปอีกนะคะจะเป็นมัคคิอาโต้ร้อน double shot นั่นเองนะคะเนาะก็เป็นไงคะบ้างคะสำหรับคลิปวันนี้หน่อยหวังว่าเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายคนเลยนะสำหรับคนที่แบบเป็นแก้ว take away กลับบ้านนะคะเพราะหลายๆคนเลยเนี่ยมาแชร์สูตรก็คือใส่แก้วปกติเนาะเป็นแก้วแบบทรงอย่างนี้บ้างอะนะคะหรือว่าเป็นแก้วทรงใสบ้างนะคะก็อาจจะดูแล้วไม่เหมือนกันนะคะแล้วเป็นแก้วแบบ take away ทำยังไงนะคะก็แบบนี้ได้เลยนะคะอันนี้คือปิดฝาเสิร์ฟได้เลยนี่น่าทานมากๆเลยค่ะ แต่หน่อยขออนุญาตแบบไม่ชิมนะคะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดดเกินไปนะคะเนาะก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะทั้ง6เมนูเลยนะคะเป็นการเพิ่มช็อตค่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจยังไงนะคะมีคำถามตรงไหนค่ะที่อยากจะถามเพิ่มเติมนะคะสามารถที่จะคอมเมนต์ค่ะถามได้เลยค่ะว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าปริมาณน้ำเราอยากจะลดมากกว่านี้นี่เป็นคำถามนะคะตัวอย่างเนาะหรือว่าใครสงสัยในรูปแบบที่แบบว่าเอ๊ะแล้วสกัดช็อตออกมาแล้วค่ะมันจะเป็นยังไงต่อรสชาติเป็นยังไงต่อนะคะคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะหน่อยก็จะรับทุกคอมเมนต์เลยนะคะแล้วก็จะมาตอบคอมเมนต์ให้กับทุกๆคนเลยนะคะ เนาะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ หน่อยก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ค่ะ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอดีๆ แบบนี้ก่อนใครๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยค่ะทั้ง 6 เมนูเลย ขอบคุณค่ะ